โอเคครับก้าวสู่วิถีเซียนนะครับ EP นี้ผมว่าตึงนะ ผมดูประวัติ เขาค่อนข้างที่จะเล่นมาน้อยนะครับ แต่ว่าแต้มเขาค่อนข้างเยอะเลย แสดงว่าเขามีฝีมือระดับหนึ่งนะครับ ผมเปิดเป็นม้าโยงขวาตีไปเลยครับ เขาเล่นเป็นม้าเทียมนะ น่าจะเป็นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับ แต่ผมจะใช้การตีแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมเห็นอาจารย์จิบตีนะฮะแต้มนี้ แปะริมขึ้นไปก่อน เช็คที่ เอ้า เขาเปิดตีอย่างนี้เลย ผมกินพังไปหมดนะฮะอย่างเงี้ย กินแห่เข้าไปก่อน นี่ก็ กินครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ ผมกินเข้าไปได้ไหม เขากินมา เขากินก่อน เอ้า ผมกินก่อน กินเม็ด เขากินม้า ผมกินม้า เขากินลูกไม่คุ้มนะฮะ กินไปครับ แต้มนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวเสริมโค้ดนะครับ เสริมโค้ดขึ้นแล้วกัน ลูกหมากพังไปหมดนะครับ แต้มตรงนี้ ถอยครับ ถอย ถอยครับ ถอย ไปเอียงขวานิดหน่อยนะ ถึงเรียกว่าม้าโยงขวายังไงแล้ว เสริมขึ้นไปครับ แต้มตรงนี้ เราได้แท่นมานะ หนึ่งแท่นนะ ตรง กลางกระดาน เอาผมกดก่อนนะครับ แต้มนี้ อนาคตเดี๋ยวโคนขาดนะครับ ผมจะลอยเม็ดขึ้นไปนะ นี่กินไปก่อนครับ กินก่อนเลย แล้วก็ขอกิน เบี้ยฟรีละกันนะครับ เขาทำอะไรของเขาเนี่ย ไม่รู้นะ เขาทำอะไรไม่รู้ ขอกินไปก่อนแล้วกัน อ๋อ มีแต้มมาจับตรงนี้ ขึ้นผูกครับ ไม่มีอะไร เหลือกดไปก่อนครับ ผมยึดไอเดียเดิมนะ ไอเดียที่จะลอยเม็ดขึ้นไปนะครับ โจมตี ฝั่งนี้ของเขานะ เขาต้องกินนะครับ ทีนี้แล้วผมจะเอาเรือขึ้นไปกินกดดัน เบี้ยที่เป็นจุดอ่อนนะ เขาก็น่าจะทิ่มตัวนี้ขึ้นมา ผมอ่านคร่าวๆนะ ก็เอาเรือกินก็ได้นะครับพอเขากินกินนี่ ปลูกได้ เอาเรือกินไม่ได้ดิ เหมือนแต้มนี้จะมีได้เสียนะครับเพราะฉะนั้นต้อง เขาก็น่าจะละเอียดหน่อย กินแล้วทิ่มนะครับคงกินแล้วทิ่มผมคง ทำอะไรอะ กินม้า ม้ากินลูก เนี่ยเห็นไหม ผมอ่านละผมว่าเขาน่าจะมานะครับแต้มตรงนี้ รอยเบี้ยนะผมว่ารอยเบี้ยมาชัวร์ครับแต้มรอยเบี้ย เบี้ยตรงๆเอ้าเขามาเข้ามางั้นเหรอ กินม้าไปก่อนแล้วกัน กินม้าครับเขามีลูกกินเรือนะเขามีลูกกินเรือได้นะ แต้มตรงนี้ เสียบครับ เสียบเว้ยเฮ้ย ผมไม่ได้อ่านด้วย ก็กินนี่เรากินเสียศูนย์ไปเลย เอาไม่เป็นไร ยอมครับยอม ลูกกินเรือก็ต้องยอมครับ มาแลกเรือนะก็ไม่แย่นะ แย่ครับ น่าจะแย่นะ ผมบอกแล้วเขามีของนะครับถึงจะเล่นน้อยแต่ว่าโอ้โห วิลเลจค่อนข้างเยอะนะ แต่ต้องเอาเรือกินนะครับเขาน่าจะใช้เรือต่อนะผมดูแล้ว เห็นไหม เขากะที่จะเอาปิดเกมเรานะครับเราหลบไม่ได้นะเขามีลูกกินม้านะครับ เพราะเราต้องกินเข้าไปก่อน แต่ตัวนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปแล้วกัน เขาจะลุกกินม้าเราเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใช้ม้ากินเข้าไปก่อน แล้วเราจะผูกยังไงในค่าเขามางี้ ถ้าเขามานี่เราจะผูกยังไง อ่ะขอว่ากินเข้าไปก่อนแล้วกัน เนี่ยถูกไหมตามที่คาดเป๊ะ อาชีพ โอ้อย่างนี้เสียหาย อย่างนี้เสียหาย ไม่น่ารอดนะครับเกมนี้ผมดูแล้ว โอ้ยบัวเดินอะไรเนี่ย แพ้นะครับเราเสียม้าไปตัวหนึ่งเต็มๆเดี๋ยวดูสิ ขอแก้มือขอแก้มือขอแก้มือนะครับ